สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมจะพามาดูการปลูกเห็ดฟางนะครับเห็ดฟางปลูกแบบวิธีธรรมชาติดั้งเดิมมาประยุกต์นะครับเอามาประยุกต์เขาจะปลูกเป็นร่องแบบนี้นะครับ จากดูจากลักษณะภายนอกแล้วก็จะมีลักษณะที่ว่ามีพลาสติกนะครับ พลาสติกหุ้มแล้วก็จะใช้ฟางข้าวนะครับฟางข้าวในการคลุมอีกทีหนึ่งนี่คือแปลงเห็ดฟางของเกษตรกรนะครับที่ปลูก ประเด็นสาระสำคัญก็คือวันนี้จะมาถามสอบถามสัมภาษณ์คนที่ปลูกนะครับว่าการปลูกเห็ดฟางแบบนี้ ที่เขาบอกว่าปลูกปลูกแบบกองเตี้ยนะครับ ปลูกแล้วขายได้ไหม ผลผลิตออกดีไหม มีกำไรหรือไม่นะครับประเด็นสาระสำคัญของวันนี้นะครับ ตอนนี้ตั้งแต่ตีสี่ได้ได้มาเก็บเห็ดฟางเจ้าของได้มาเก็บเห็ดฟางไว้แล้วนะครับแต่ผมจะเปิดให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าด้านในตรงนี้ครับ ด้านในพลาสติกตัวนี้ในแปลงเห็ดฟาง มันจะเป็นยังไงนะครับมาดูพร้อมกันเลยนะครับ อ่าเปิดออกนะครับ อ่ะดู นี่คือหน้าตา ดูครับอ๋อครับ อย่างนี้นะครับอ๋อนี่เป็นเห็ดดอก ดอกเล็กๆดอกใหญ่เขาเก็บไปแล้วนะครับ ทุกเช้าตีสี่นะครับ เจ้าของเขาจะมาเก็บทุกวัน อ่านี่นะครับผมให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับอ่าปิดไว้ก่อน ปิดไว้ดีๆอันนี้ขออนุญาตแล้วนะครับขออนุญาตเจ้าของสวนแล้วเจ้าของแปลงแล้ว ให้ปลูกให้เปิดดูได้นะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับบรรยากาศท้องทุ่งเดือนอ่ามีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ อากาศดีมากครับวันนี้ฝนตกมาแล้วครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ วันนี้แดดแจ่มมากนะครับ ตรงนี้คือพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอวังหินตำบลศรีธรรมลานนะครับ ก็พื้นที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับ
พอดีได้ออกกล้องนำไปทางใดเขาก็สิเห็นแม่ค้าบ้านหนองแคนตัวบัดนี้
อืมแม่ค้าบ้านหนองแคน
<laughs>
หน้าก็บ่แฮ่งบ่ได้ทาแป้งหือ
ครับ ขออนุญาตติดไม้นิดนึง
โหลโหลโหลสองโหลสามโหลดังบ่
ครับ
สามโหลสี่โหล เห็ดได้จ้าได้จ้าเห็ด
เห็นจ้าจ้า
เห็ดสดๆจากสวนจ้า
อืมนั่น
<laughs> อันนี้มารับบ่ครับ
จ้า
มาลาบ
จากจากโลครับมื้อนี้
ไปเทื่อละแปดโลเทื่อละหนังนี่ละ
โอ้แปดโล
ช่วงช่วงแลงก็มีอีกช่วงแลงเพิ่นสิไปตลาดช่วงแลง
ครับ
หยัง
ก็มีคนมารับยามยามแลงกะกะสิมีคนมารับอีกบ่ครับ
แม่นค่ะ
อืมอันปลูกแบบธรรมชาตินะครับเนาะแม่นบ่
แม่นอินทรีย์เลยค่ะธรรมชาติบ่บ่มี
ปลูกแบบธรรมชาติไอ้
ส
เคมี
ี
ไม่ใช้เคมี
ใส่ใส่ใส่เฟืองบ้านเฮานะครับนั่นนี่เฟืองเกี่ยวข้าวแล้วก็ใส่
แม่นเฟือง แม่นแม่นเฟืองใหม่เฟืองเฟืองใหม่เฟืองแบบเกี่ยวข้าวเราแล้วก็อัดก้อนใส่เลยหรือว่าบ่อัดก้อนใส่เลยนะ
ครับ แล้วอันไอ้ที่ที่ใส่อยู่นี่อัดก้อนบ่ครับ
อัดก้อนค่ะ
อัดก้อนอัด
แม่น
อัดก้อนแล้วเราค่อยมาใส่อีกทีนึง
แม่น
แต่ยามยามปลูกสมมุติว่าการเตรียมดินเนี่ยนะที่ปลูกเขาไถก่อนบ่
ไถไถค่ะไถให้ดินมันหล่มมันได้ได้เฮ็ดแปลงง่ายง่ายเฮ็ดคูง่ายง่าย
ครับ ไถเฮ็ดคูง่ายๆแล้วอั่นไถแล้วพรวนดินใส่ธรรมดานี่บ่ครับ
แม่นใส่ฝุ่นธรรมชาติชีวภาพอินทรีย์ไทเรานำอันนี้ไทเรานี่ล่ะเอาหลักของธรรมชาติกับสมัยใหม่มารวมกัน
ครับ
จ้ะมันจะออกประมาณนั้น
อืม
มันก็เลยคันคันเป็นคือโบราณเลยแต่กี้มันก็สิบ่บ่บ่พอได้ขายเนาะ
เออ
มันก็พอแต่ได้กินน่ะนะ
จ้าตะกร้าจ้า
<laughs> ครับ
บัดนี้มาสมัยนี้คนรุ่นใหม่ก็เลยเอามา
ประยุกต์
มาประยุกต์ให้มันเป็นสมัยใหม่ให้มันเป็นแบบว่าทันสมัยขึ้นกว่าเก่าพอได้ขายนำกินนำขายนำจั่งซี้นะ
อ๋อครับ
ประมาณนั้น
แล้วเอาขี้มันมาอัดคือกันอัดก่อน
อัดก้อนอยู่ข้างในดินนั่น
อืมครับอัดก้อนคิดใส่ขี้มันพร้อม
แม่นเราเอามาผสมดินเอามาผสมดินก็ยังว่าอั่นสมัยเก่ากับสมัยใหม่ประยุกต์ใส่กันคันสมัยเก่าก็คือ
บ่ต้องใส่หยัง
ลงดินแม่นบ่ต้องใส่หยัง
โอ้ใส่ลงดินเลย
แม่นแต่ตัวนี้เราเอาขี้มันมาผสมนำเพื่อที่ว่ามันสิได้เป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยเป็นอันนี้ช่วยกัน
<coughs> ครับเนี่ยครับก็มีลูกค้าครับมารับแล้ว <laughs> ทุกมื้อ
แม่น ทุกมื้อ
ทุกมื้อคือกิจวัตรประจำวันเฮ็ดแบบนี้เนาะครับเนาะ
แม่นแม่นจ้ะ
แม่ค้านั่นก็อันขายหอมกระเทียมพริกแห้งรถพ่วงจ้า
อ๋อ
แล้ว
เอาไป
รถ
ก็ผักสด
ตืมกันเอาไปตืมกัน
แม่ค้านี่มารับนี่บ้านไหนครับ
บ้านหนองแคนจ้า
บ้านหนองแคนครับบ้านหนองแคนอำเภอ
วังหิน
วังหินตำบลโพนยางเนาะเอ้ยตำบลบุสูง
บุสูง สูงจ้า
บ่สูง
ตอนนี้ตำบลศรีสำราญครับ
บัดนี้ก็สิมีแบบว่าไทเรานั่งตัดจั่งซี้ก็สิมีแบบว่า
แม่ค้ามาซื้อไปแล้ว
มาเออมามาในทาง
ครับ
สัญจรมาก็แวะมาซื้อไปจั่งซี้นะ
อืม
ก็นี่ล่ะนี่ นี่
ก็ได้ขายอยู่เรื่อยๆนะครับ
ได้ขายเรื่อยๆนั่นล่ะบ่งอยู่นั่น
นี่ครับนี่ปงอยู่ดีครับ คือเงินเงินที่แม่ค้านะครับ
เออ
เงินที่แม่ค้าแวะข้างทางมาซื้อครับ
แม่น แม่น
ได้เรื่อยๆว่าต้องแล่นหาขายกะคือว่าขายดีนะครับเนาะเพราะได้เลยเนาะผมว่านะ
แม่นก็พอได้ พอพอพอได้อยู่
ครับ ครับ
ก็เนาะ มันหน้าแล้งหน้าแห้งบ้านเรามันก็บ่มีอิหยังเฮ็ดนะ มันก็พอได้ให้ลูกไปโรงเรียน พอได้ซื้อกับข้าวกับน้ำกิน
ครับ
บ่หลวงบ่หลายก็หน้าแล้งบ้านเราหลังจากฤดูกาลเก็บเกี่ยวก็ดีกว่าอยู่ซื่อซื่อ
ครับ
พันธุ์มาเป็นก้อนค่ะ มาเป็นก้อน
พันมาเป็นก้อนแล้วเรามาแกะบ่ครับเป็นจั่งใด
แม่น มาแกะมาย่องก็โรยนำ อั่น วัสดุเพาะไทเรานี่ติ
ครับ
ในแปลงไทเรานี่นะ ลงดินที่เราผสมไว้แล้ว
อืม
เราก็โรยบัดนี้ หลังจากหั้นสามมื้อเราก็มาตัดใย ตัดใยแล้วนับไปอีกสี่มื้อ
ที่มือ
เขาก็เริ่มจับดอกน้อยน้อยจับเม็ดน้อยน้อย
ครับ
หลังจากหั้นก็ประมาณเจ็ดแปดมื้อเราก็เริ่ม เริ่มเล็มเก็บดอกใหญ่มันออกได้แล้ว
อ๋อ มันก็ใช้เวลาบ่บ่โดนปานใดนะครับเนาะ
แม่น ก็โดยรวมแล้วก็คือประมาณสิบสองมื้อ
อืม
คันประมาณสิบแปลงนี่ก็คือตีสี่ แต่ว่าคันหลายกว่าสิบแปลงก็คือ
ส่ำเก่านั่นน่ะ
สามเก้าห้าร้อยบ่เหลืออีกร้อยสี่สิบโอเค
ครับมาเรื่อยๆแล้วครับ เงินครับตอนนี้
อ่า
เงินมาเรื่อยๆแล้วครับ <laughs> อยู่ข้างทางครับ
เออนี่ เช้านี้
<laughs> มีคนมารับเอง
เช้านี้ หกเจ็ดร้อยอยู่เช้านี้
โอ้ครับเตา <laughs> ได้หลายอยู่ครับผู้นี้
<laughs> โอ้ยาย
หกเจ็ดร้อยอยู่แต่บางมือก็ได้หลายก็หนีนะครับเด้อ
ค่าอันนี้เจ้า ค่ามะเขือเทศ แม่น
<laughs> แล้วแต่มือแล้วแต่มือ
<laughs> แล้วแต่มื้อแล้วแต่มื้อ คันมื้อเก็บแรกแรกน่ะมันสิหลายเนาะเต็มเตียงเต็มตะแคร่
ครับ อ๋อ
แต่ว่าคันมันก็ตามอันนี้ล่ะเนาะ จากหลายไปน้อยล่ะ ก็สิเริ่มน้อยลงน้อยลง
ครับ
มันก็รอชุดใหม่ขึ้นมาอีก ได้ ได้ทุกฤดูล่ะเว้าถึงว่านั่น แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราเฮ็ดกองเตี้ยนี่ มันสิได้แค่ แค่ฤดูเดียวก็คือหน้าร้อน
หน้าร้อน
แต่ว่าคันให้เราเฮ็ดโรงเรือนมันก็ได้ทุกฤดู
ครับ
จ้ะ ก็เดี๋ยวจั่งเฮ็ดโรงเรือนแล้วเดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันใหม่อีกเทื่อหนึ่งเด้อ
อ๋อ อันนี้มีมีโครงการที่เฮ็ดเป็นโรงเรือนอยู่บ่ครับ
<laughs> แม่นจ้ะ สิเฮ็ดเป็นโรงเรือนอยู่
อืม
นี่ล่ะค่ะ ดินปรับไว้นี่
ครับ
วันข้างหน้าก็สิเป็นโรงเรือนเบิด แต่ตอนนี้ก็คืออันนี้มันได้สองทอดเนาะ ทอดหนึ่งเราก็ได้ผลผลิตก็คือเห็ด
เฮ็ด
ผลผลิตที่สองก็คือ เป็นปุ๋ยเป็นฝุ่นในนา พอประหยัดปุ๋ย
โอ้ ไอ้ไอ้ที่
เดี๋ยวยาจับท่านแหละด้วยพอ
ได้ครบบ่ล่ะยายเจ้า
ไอ้ที่ที่ขามันบ่ครับ
แม่นแม่น
ขามันนี่เป็นปุ๋ยได้อีกเนาะ
แม่น พอเราผสมขี้งัว
อืม
เราผสม
โอ้ย
ฝุ่น ผสมอันนี้อันนั้นไถสิขี้มันกากดินอีกแม่นบ่ล่ะ
ยายจ๋าเพิ่นอยากหยอกยายองค์หนึงหันเห็นบ่หลาน
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นฝุ่นในนา
หลานปูเสือ
อ
บ่หลานืปูเสือเพิ่นเห็นบ่หลานเพิ่นอยากหยอกองค์หนึงนี่ย่าง
ม
มันก็เลยอาศัยว่าเนาะอาชีพที่เราเกษตรกรอยู่แล้ว
ย่าเพิ่นย่างไปหันองค์หนึงหัน เพิ่นอยากหยอก
ครับ
ปลูกข้าวอยู่แล้ว
เขา
มันก็ได้สองทอดสองต่อจั่งซี้นะ ยามหน้าฝนหน้าหนาวก็สิเป็นของโรงเรือน
อืม ก็
เพราะว่ามันได้เฮ็ดแล้วมันก็คนมาถามหาเนาะ
ครับ
เขามาถามหาผู้เขาเคยกินเขาก็อยากกิน แต่เราก็เลยจำเป็นต้องมีเห็ดตลอด
ครับ
ทุกทุกฤดู นั่นมีคนลักเงิน โอ้โจ้ย
<laughs>
มีคนลักเงิน
เงินหลายอยู่เงินหลายอยู่ได้อยู่มื้อนี้ก็เช้านี้ก็ได้เจ็ดร้อยแล้วครับ
แม่น มื้อเช้านี้ก็ทางเมืองเขาโทรมา
อ่า
ก็พ่อบ้านเพิ่นเอาไปส่งแล้วสี่กิโล
อืม
ก็โอเค โอเค ก็สิอันนี้เรื่อยๆมีมาเรื่อยๆออเดอร์เพราะว่าผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะช่วงนี้มัน
ครับ ครับ
มันโควิดมัน
ช่วงนี้โควิดคนบ่ค่อยออกบ้าน
แม่น มันแต่ละมื้อแต่เราบ่รู้ฮะ ยังอะไร
อ๋อสั่งแปดบ่ครับได้เจ็ด
เออสั่งแปดได้เจ็ด
<laughs> อย่าหลงนะครับแม่ค้าอย่าหลง
กำไรล้วนๆเลย
<laughs> กำไรล้วนๆเลยครับ
<laughs> กำไรล้วนๆได้ขายสองทอดเลยได้บัดนี้
ครับ
<laughs>
แม่ค้าครับมารับสั่งแปดถุงเอาไปเจ็ดถุงครับ
เออ
กำไรล้วนๆตอนนี้
กำไรล้วนๆนะบัดนี้
อันขออนุญาตนะครับถามว่าขายโลจักบาท
โลละแปดสิบบาทจ้ะ
โลละแปดสิบบาท
ค่ะ เพราะ
แล้วถ้าเขาขายส่งนะครับขายส่งจังจังแม่ค้าเมื่อกี้ที่เพิ่นมาครับ
เพิ่นก็รับแปดสิบบาทคือกันเพราะว่าขายเทิงหน้าฟาร์มขายเทิงข้างนอกคือราคาเดียวกันเบิดได้บ่ต้องวุ่นวายใจอะนะ
แปดสิบ อืม แล้วแต่เพิ่นสิไปขายเอาเนาะ
แม่นแล้วแต่เพิ่นสิไปืขายเอาเพราะว่าราคานี่คือคือยื่นไว้บ่ขึ้นบ่ลงบ่ว่าเห็ดสิขึ้นราคาเราก็บ่ขึ้นให้เขาจั่งซี้นะ
อ ม อืม ครับ คือราคานี่เขาขายราคานี่
ราคานี้ตลอดแม่นขายราคานี้ตลอด
แล้วแต่แม่ค้าแม่ค้าที่มารับเอากับราคานี่เขาไปขายปลีกกับราคานี่อ๋อครับมันก็มันก็สิได้อยู่เลยนะครับผมว่า
จ้า จ้า มันแต่เราได้บ่ต้องไปจำนะค่ะว่าเออเจ้านี้ข้อยส่งเจ้าเจ็ดสิบเจ้านี้ข้อยส่งเจ้าหกสิบคือราคาเดียวกันไปเลยราคาส่งหน้าฟาร์ม
อืม มื้อหนึ่งได้มื้อละสิบโลกับแปดร้อยเนาะ
จ้า
แต่ผมว่าคือคือสิเคยได้หลายกว่านี้เนาะช่วงนี้แรกๆใหม่ๆเนาะ
จ้าก็
ที่มันออกหลาย
ค่ะแม่นก็ได้อยู่
ๆครับ
ก็มื้อมื้อมื้อเก็บมื้อแรกเลยมันก็เล็มแต่ดอกใหญ่มันออก
ครับ
มันก็ได้อยู่สี่สิบแปดกิโลบ่ยายอืม
สี่สิบแปดก้อนก้อนก้อนข้าว
เออสี่สิบแปดยามมื้อเช้ายามแลงก็บ่หลายเออ
สิบโลเลย มือน่ะ
สี่สิบแปดกิโลนี่หมายถึงขายหมดนั่นบ่ครับ
ขายเบิดจ้ะขายเบิด
อ่าสี่สิบแปดคูณแปดสิบนะครับเด้อก็สิได้หลายอยู่ดอก
<laughs>
หรือว่ามีก็ได้
บัดนี้
สี่สิบแปดกิโล
หรือว่าหาสิ
มื้อวานได้หกสิบเอ็ดกิโล
ก้อนข้าวหาสิบ
โอ้
ตอนเช้านั่นห้าสิบห้าสิบเท่าใดนี่ล่ะ
หาสิบสอง
เออ
โอ้เมื่อวานนี่มื้อตอนเช้าได้ห้าสิบสองบ่ครับ
แม่นจ้ะมื้อวานนี่สิหลาย
ยาม ยามแลงได้เท่าใดได้
มื้อยามแลงมันได้หกกิโลบ่โอ้แปด
แปด
แปดโลครึ่ง
แปด
แม่น
แต่มื้อนี้ก็ได้ประมาณ ได้ประมาณจักโลครับนี่ รวมๆทั้งเช้าทั้งแลง
มื้อนี้ มื้อนี้ประมาณยี่สิบโล
คาดว่า
มื้อนี้ประมาณยี่สิบกว่ากิโล
ยี่สิบโลก็คูณแปดครับ สองแปดสิบหก
ค่ะ ค่ะ
ขายหมดทุกมื้อบ่ครับ
เบิดทุกมื้อค่ะ
โอ้
บ่เหลือ บ่เบิดบ่เข้าบ้านค่ะ
แหน่
<laughs>
<laughs> ขายหมดทุก
เพราะว่ามันเอาไว้บ่ได้เนาะ
บ่มีเหลือค่ะ
เออ
บ่เข้าบ้านบ่บ้านก็บ่ได้อยู่ไกลครับ บ้านก็อยู่ข้างหลังนี่นะครับ <laughs> สิบ่ยอมเข้าบ้านเลยครับ
แม่น <laughs> เออ ย้านเขาบ่รู้ว่า อั่น เห็ดยังเหลือเด้อนะ
อ๋อครับครับครับ
เออ บ่เบิดบ่ได้ มัน มัน มันเก็บไว้บ่ได้
อืม
ต้องเบิดทุกมื้อ แต่ก็บ่เหลือพอมื้อ
ครับ
หรือว่าบางคนอาจจะเห็นใน YouTube เออ เขาคือเฮ็ดแบบนั้น เขาคือบ่ได้เฮ็ดแบบนี้สูตรไผสูตรมันเนาะเพราะว่าเห็ดเฟืองก็รู้รู้กันอยู่ว่ามันบ่แม่นสูตร
<coughs> อืม
บ่มีสูตรตายตัวเลย
บ่มีสูตรตายตัวเลย
แม่นสมอง
บ่แม่นว่าที่เฮ็ดคือเขาแล้วมันสิได้คือเขาแม่นบ่
แม่น แม่น
เราบ่ยุกเฮ็ดเอาครับ
แม่น
อืม
ตั้งแต่ อั่น แถวบ้านเพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใด กูเคยเฮ็ดมันคือบ่ออก เออ
<laughs>
พากันเฮ็ดจั่งใดโต มันก็เนาะ
ครับ
ปกติทางพี่ก็มักหาเห็ดอยู่แล้วนะ
อ๋อ
ก็เอาหลักวิธีธรรมชาติ อะ เราไปหาเห็ดอยู่ในดงในป่า เป็นหยังเห็ดคือออก
อา
จั่งซี้นะ
ครับ
ก็มาคิดลองผิดลองถูกอยู่ จักปีรึสองรึสามปีนี่ล่ะ
โอ้ก็บ่แม่นว่าปลูกแล้วได้ผลเลยแม่นบ่ครับอืมอันนี้ก็ต้องคิดสูตรคือกันบ่ครับนี่
แม่นแม่น แม่นคิดค่ะ คิดขึ้นเอง
อืม
ก็ศึกษาแหน่ เออ ของเพิ่นเฮ็ด ของเพิ่นเฮ็ดใน YouTube โอ้ เพิ่นเฮ็ดแบบนั้น แต่ว่า เอ๊ะ มันคือเป็นแบบนั้นจั่งซี้นะ เราก็เอามาประยุกต์ของไทเราเอง
อืม
เอาความคิดไทเราใส่เข้าไปนำแหน่ เอาความคิดเพิ่นโดยรวมมานำแหน่
ครับ
จ้ะ นั่นล่ะจั่งเกิดมาเป็น
อืม จั่ง
คือจั่งตอนนี้
จั่งได้ผลผลิตแบบนี้เนาะครับเนาะ
แม่น
ครับ โอ้ บัดใดมันมีที่ไปที่มาอยู่บ่แม่นว่าคิดอยากปลูก ปลูกตาม YouTube ปีแรกนี่บ่ได้ผล เราต้องมาประยุกต์เอง
บ่ บ่
อ๋อ
ลองอยู่สองปี
อืม
ปีแรกใช้เฟืองล้วน
อืม
ใช้เฟืองล้วน เฟืองอัดก้อนไทเรานี่ล่ะ ก็เอาเชื้อมาโรยเนาะเขาว่าใส่ส่วนผสมนั้นส่วนผสมนี้ก็
ครับ
ก็ใส่คือเขา มันก็บ่ได้
มันบ่ใหญ่บ่ได้
แม่น แบบว่ามันออกอยู่ออกคราวเดียว ออกเทื่อเดียวเนาะยายเนาะ ได้กินอยู่เทื่อเดียว บ่กี่ดอกซ้ำดอก
อืม
อือ ก็ เอ๊ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิเรามีกินตลอด แต่กี้เฮ็ด คือเฮ็ดนั่นคือเฮ็ดกินก่อน
เฮ็ดกินก่อน เฮ็ดทดสอบก่อน
แม่น เฮ็ดกินก่อน เพราะว่าเจ้าของก็คนมักเห็ดเนาะ บัดนี้ก็เฮ็ดกิน เอ๊ มันคือบ่หลาย เฮ็ดเท่า จั่งใดฮึ ก็ลองผิดลองถูก อันว่าในตะกอกตะกร้าที่ว่าเพิ่นเฮ็ดกันก็เฮ็ดจน
โอ้ตะกร้ามันก็โอ้ที่เห็นเห็นอยู่ใน YouTube อยู่ที่ว่ามันในตะกร้าเนาะ
แม่น
ที่เพาะเพาะออกมาแต่ก็บ่ได้ผลทำตัวนี้เห็นบ่
แม่น แม่นค่ะ
อืมครับครับ
มัน มันพอแต่ได้กินเนาะตัวนั้น
พอได้กิน
แม่น
ก็สิเปลืองเงินซื้อตะกร้าอีกหน่อยนึง
แม่น คือวัตถุดิบมันก็คือกัน คือกันเบิดทุกอย่างอยู่แล้วนะ
<laughs> อืม ครับ
สู้เรา เอ้อ เราเฮ็ดกินแล้วเราเฮ็ดขายนำ เหลือกินเราก็ขาย แรกแรกคิดแบบนี้
ครับ
บัดนี้เฮ็ดไปเฮ็ดมา ฮึ ผู้นั้นก็มาถาม
อ่า
จ้า ผู้นั้นก็มาถาม ผู้นี้ก็มาถาม เอ้า มันขายเป็นเงินได้นี่หว่า เป็นอาชีพได้นี่หว่า รายได้เสริมครอบครัว
ได้ดีครับคันได้มื้อละห้าร้อยขึ้นไปก็เกษตรกรเนาะมันก็ได้อยู่แล้วล่ะห้าร้อยขึ้นไปหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อย
เนาะ จ้ะ เราผสมส่วนผสมเอาอันนี้ลงแปลงก็สิบสองมื้อ
โอ้สิบสองมื้อแล้วเขาเอาเอาพันธุ์มาใหม่
จ้ะ
เอาพันธุ์มาใหม่แล้วลงใหม่อีก
จ้ะจ้ะ
อืมครับก้อนพันธุ์เห็ดเฟืองมาใหม่แล้วก็ลงใหม่สิบสองมื้อเนาะ
แม่น คือ
มันบ่คือเฮาอยากเฮ็ดก็เฮ็ดไปเรื่อยๆจนหมดหน้าฝนหน้าหยังไปเนาะอืม
แม่น แม่นค่ะจนกว่าสิได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาพู้นติ ก็เราก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยคัน
ครับ มันบ่มีเวลากำหนดว่าต้องเฮ็ดหน้าร้อนหน้าหยังที่บ่
แม่น แม่นค่ะ
หน้าฝนหน้าหยังก็เฮ็ดได้คือกัน
แม่น หน้าฝนก็เฮ็ดได้ แต่ว่าเพียงแต่ว่าคันนาผู้ใด โพนผู้ใดอยู่ใน ใน ในลุ่มเนาะ เขาเอิ้นว่าในลุ่ม
หน้าที่ลุ่มเอ่อน้ำน้ำท่วม
เอ่อ มันก็ น้ำท่วมน้ำหงไวก็เซา ได้เซาเฮ็ดไว แต่คันในโรงเรือนมันก็เฮ็ดได้ทุกฤดู อยู่เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อ
อืม
อั่น
<laughs>
โรงเรือนนี่
เด้อครับเป็นกำลังใจที่แวะมาเบิ่งอยู่ไทยโรงเรียนแล้วเนาะ
ก็ จ้าจ้า
นี่บริเวณนี่นะครับ
ค่ะ ก็ปรับที่ไว้เพื่อเพื่อการนี้ล่ะ
อืม
เพราะว่าก็อยากเฮ็ดตลอดเนาะ อยากมีรายได้เสริมตลอด เลี้ยงลูกอยู่เรือนมันก็บ่มีรายได้อิหยัง
ครับ
อั่น ข้าวงาย ข้าวเช้านี่เที่ยงก็บ่ทันได้กิน
มันมันออกมาได้จั่งใดเพิ่นสิว่าคันแม่นเพิ่นมาเห็นตอนมันหลายๆอีหลีนั่น
<laughs> ตอนมันตอนมันหลายๆนี่เขาง่ายเขาเศร้าว่าได้กินเลยเนาะครับ
บ่บ่
มีแต่นมอย่างเดียวจ้ะ
โอ้
บ่ได้กินเลย ได้อมแต่คำหมากติไว้
<laughs>
แข้วดำแข้วแดง้กันอยู่นี่ล่ะ
โอ ครับ แสดงว่ามันเป็นอาชีพ
แม่น
ดีครับ
ดีค่ะ ตัดให้เพิ่นเบิ่งแหน่ เพิ่นสิได้สะออนเห็ด
อ้าวครับ
เห็ด อั่น บ่มีสารเคมีเด้อค่ะ
นี่ที่เป็นเห็ดที่ตัดขาแล้วนะครับ